สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 2565 ข้าพเจ้า นางสาวพัชยา พรหมมา ครูกศน.ตำบลแม่จัน ได้จัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทย วิชาภาษาไทยประกอบด้วย 5 บท คือการอ่าน การพูด การเขียน และการใช้หลักภาษา จะดำเนินการสอนตามนี้ค่ะ
เรื่องเสียงในภาษาไทย ประกอบด้วย อักษรควบแท้กับอักษรควบไม่แท้ อักษรควบแท้คือ เช่นปลา อักษรควบไม่แท้คือเศรษฐกิจจริงใจ อักษรควบแท้หรือไม่แท้สังเกตยังไง ควบแท้เสียงพยัญชนะผสมจะออกมาพร้อมเสียงพร้อมกันปลาคือออกมาพร้อมกันเลยใช่ไหม ไม่แท้ก็เจ้า เจ้าก็จะมีแต่ พยัญชนะออกใช่ไหมสวมจรสัน มีแค่นี้แล้วจะเรียนเรื่องต่อไป เสร็จหรือยังโจทย์ครูจะเขียนบนกระดานต่อไป